สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel อ่าเป็นธรรมดาปกติทุกคนจะเห็นว่าผมชอบทำคลิปติดติดกันนั่นเอง แล้วก็อาจจะลงคนละวัน ก็วันนี้ก็คลิปนี้ก็เป็นเกี่ยวกับถ้าเกิด Cabal เป็น เอ็น เอฟ ที จะเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือจะเป็นการวิเคราะห์แบบมโนล้วนๆ ผมคิดว่า Cabal อ่ะมันสามารถเข้าไปในโลกของ เอ็น เอฟ ที ได้นะครับทุกคน เพราะว่าอันนี้คือจะแบบคิดไปเรื่อยๆ เป็นด้นสดไปเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะทุกวันนี้ที่เราเล่น Cabal อ่ะ มันก็ไม่ต่างจากเกมเกม เอ็น เอฟ ที อยู่แล้วนะ เพราะว่าทุกอย่างมันมีมูลค่าในตัวของมัน สามารถแลกเปลี่ยนกันได้จริงๆ แต่แค่ได้กันแค่เพียงในเกม แต่ถ้าเกิดเป็น เอ็น เอฟ ที อ่ะ มันจะสามารถไปโผล่ได้ทุกที่ที่มีเอ่อเครือข่าย มันเรียก chain อะ เครือข่ายของ chain นั้นอะ สามารถมองเห็นได้หมดเลย แต่ทุกอย่างสามารถตรวจเช็คได้ ก็จะทำให้เกิดแบบความปลอดภัยของระบบการเงินในเกมอาจจะมากขึ้น แต่ว่ามันไม่มากขึ้นหรอก เพราะว่าตัวเกมต้องรันบนเรียกว่าการ off-chain ก็คือเล่นเหมือนเกมออนไลน์ปกติอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ อาจจะมีการโดนแฮ็กโดนอะไรได้เหมือนเดิม แต่ว่าเกมก็จะกลายเป็นโหมดการลงทุน ทุกอย่างก็จะราคาแพงขึ้น อ่า มันจะเป็นช่วง เอ่อ เขาเรียกว่าการโฟโม มันจะเป็นช่วงแบบกระแสแรงๆ มันจะทำให้ราคาของทุกอย่างสูงขึ้นในช่วงแรกๆ เพราะว่าปริมาณ เอ่อ ทรัพยากรที่ทุกคนต้องการอ่ะมันมีน้อย มันก็ทำให้ราคาแพงใช่ไหม แล้วพอจุดๆหนึ่งอ่ะมันแพงเกินไป มันก็จะเริ่มตกลงมาลงมาลงมา เพราะไม่มีใครอยากซื้อแล้ว มัน มันแพงเกินไป มันก็ค่อยๆตกลงมาลงมาลงมา แล้วมันก็จะคงตัวอยู่ได้ในระดับ stable เหมือน Cabal ตอนนี้ ทุกๆ ทุกๆครั้งที่ Cabal เปิดเซิร์ฟใหม่ หรือเปลี่ยนค่ายเปลี่ยนอะไรเงี้ย แรกๆอ่ะของจะแพงหมดเลยใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเถื่อนเซิร์ฟแท้อะไรเงี้ย แรกๆมันจะแพงหมดเลย พอผ่านไปจุดๆหนึ่ง มันก็จะราคาถูกลง แต่ก็ไม่เคยถูกลงจนถึงกับน่าเกลียด ที่ยังพอสามารถเป็นรายได้ หรือว่า เออพอกุ้มกิ่มที่แบบจับต้องได้ไม่ถึงกับน้อยเกินไป หรือมากเกินไป ประมาณนี้ก็คือ Cabal มันคงอยู่ของมันอย่างเงี้ย ได้มาตลอดเป็นสิบสิบปี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันไปเป็น เอ็น เอฟ ที อ่ะ ผมว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่สุดยอดมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าค่ายของเกาหลีอ่ะเขาจะทำหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาเป็นค่ายใหญ่อยู่แล้ว คือเกาหลีค่อนข้างแบบก้าวหน้านะ แต่ถ้าเกิดเขาทำเป็นจริง เป็น เอ็น เอฟ ที จริงๆอ่ะ ผมอยากให้เกาหลีเป็นคนบริหารเองไปเลยดีกว่า แบบไม่ขายเป็น เอ็น เอฟ ที เนี่ยจะไม่ขายลิขสิทธิ์ให้ใครบริหารเลย เพราะว่าเขาบริหารแบบค่อนข้างแบบ เออดีกับการดูแลผู้เล่นอะไรประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นค่ายอื่นบางครั้งเขาก็อาจจะแบบมีอะไรแปลกๆโผล่ออกมา เยอะเนาะ เออเวลาเป็นค่ายอื่นก็จะแปลกๆหน่อย แต่ก็สำหรับไทยถือว่าแปลกบ้างแต่ยังสมดุลยังดีกว่าของเซิร์ฟอื่นนะ ของเซิร์ฟมันชื่ออะไรวะ ของพวกฟิลิปปินส์อ่ะ โหบอกเลยว่ามหากาพย์การเติม เติมเพื่อโหดอย่างเดียวล้วนๆเลย ของไทยยังพอมีแบบแค่สุ่มพอสมดุลด้วย แบบตอนแรกผมมองว่าเฮ้ยเซิร์ฟไทยแม่งสุ่มเยอะจังวะ กลายเป็นว่าพอมีเซิร์ฟฟิลิปปินส์เปิดมา โอ้หนักกว่าไทยอีก ผมก็เลยว่าเออโอเคไทยนี่ดีแหละดีแหละ <laughs> ก็ประมาณนี้ แต่ก็ถ้าเกิดเป็น เอ เอฟ ที ใช่ไหม ผมจะมองว่าเงินใน หินตีบวกในเกมอ่ะจะกลายเป็นเหรียญดิจิตอลเว้ย ก็คือแบบเราลงดันเพื่อหาเหรียญดิจิตอลแทนหินและ กลายเป็นว่าหินน่ะจะใช้จำนวนต่างกันเวลาตีบวก เช่น ขั้น low ใช้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเหรียญใช่ไหม ขั้น medium ใช้สองเหรียญ ขั้น high ใช้สาม ขั้น highest ใช้สี่ ขั้น ultimate อาจจะใช้ใช้แปดก็ได้แบบมันมันสุดท้ายแล้วอะไร อาจจะต้องให้ใช้เยอะๆหน่อย พอทุกๆบวกที่บวกขึ้นไปก็ใช้หินเยอะขึ้น เอ้ยใช้เหรียญเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เหมือนการใช้หินเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ และโอกาสแตกของ Cabal มันคือเป็นอะไรที่บัดซบมาก แต่ว่า ทุกคนก็ชอบการตีบวกของ Cabal นะ มันมีสิ่งที่เรียกว่าแต้มไง เวลาเราตีบวกแตกใช่ไหม มันจะมีแต้มให้เรา ไอ้แต้มตรงเนี้ยคะแนนอัปเกรดอ่ะ มันก็เป็นเหมือนแบบทุกคนจะชอบมีสูตรแบบ เอ้ย แตกสามติดหนึ่งแตกห้าติดหนึ่งแต้มไหลก็ต้องตีล้าง เช่นแบบเอาไปบวกศูนย์ไปบวกหนึ่งอย่างเงี้ย จะล้างแต้มอะไรประมาณนี้ มันก็เป็นแบบเสน่ห์ของเกมนี้ ก็เลยคิดว่า Cabal จะอยู่ได้เพราะระบบอัปเกรดนี่แหละ เพราะเหรียญเพราะฉะนั้นเหรียญดิจิตอลของ Cabal น่าจะคือหินตีบวกนั่นเอง ที่แปลงเป็นที่แทนจะเป็นหิน low high medium อาจจะกลายเป็น เอ่อเหรียญดิจิตอลแทน อาจจะเป็นสกุลเดียวเลยแต่อาจจะใช้จำนวน drop ที่มากน้อยแตกต่างกันแทน แล้วก็จำนวนเงิน เอ แอล แซด ในเกมก็อาจจะมีเหมือนเดิม เป็นค่าใช้จ่ายในการอัปเกรดที่ต้องฟาร์มดันฟาร์มหาจากมอนหรือได้จาก quest เท่านั้นอะไรประมาณนี้ ส่วนไอเทมในเกมก็อาจจะกลายเป็นว่า ปกติไอเทมในเกม Cabal มันก็มีโอกาสเฟ้อใช่ไหม มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าพอมันเฟ้ออ่ะมันก็จะราคาถูกลง แต่เกมเขาก็อาจจะสามารถรักษามูลค่าของมันได้นะ เช่นแบบ เออ อย่างตอนเนี้ยชุดเพื่อ อาชีเดียมอะไรเงี้ยมัน ราคาขนาด จี สิบสอง อะราคายังถูกมากเพราะว่าคนลงดันเนี้ยมันง่ายไง แล้วมันได้บ่อยอะไรวะเนี้ยมันก็เลยถูกลง แต่ถ้าเกิดกลายเป็นว่า เกมกำหนดมาเนี่ยชุดอาชีเดียมสองรู ถ้าเป็นออฟแอมคือออฟอื่นมันไม่สำคัญใช่ไหมเขาอาจจะไม่ได้กำหนดปริมาณจำกัด แต่สมมุติพอเป็นออฟแอมปุ๊บ จำกัด เอ่อโอกาสมิ้นออก ถูกสร้างออกมาจากระบบเนี่ย ถูกจำกัดอยู่แค่ หนึ่งหมื่น ชิ้น ก็กลายเป็นว่าพอทุกคนใส่ครบ ไปเรื่อยๆ หนึ่งหมื่น ชิ้นอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าของมันก็ยังแพงขึ้นแพงอยู่มีมูลค่าอยู่เพราะว่า มันแพงเพราะว่ามันไม่สามารถหาเพิ่มได้แล้ว อาจจะหาเพิ่มได้จากการ craft เช่น เอ่อ การ craft item อะไรเงี้ย แต่ผมไม่มีให้ดูอ่ะ อ๋อ เออ ไปดูตัวเบดเบดเดอร์ผมก็ได้ ก็คือแบบถ้าการ craft อ่ะอาจจะไม่มีจำกัด แต่ว่า เอ่อ ไอเทมมันก็โอกาสติดยาก craft ติดยากอะไรเงี้ย ก็ทำให้ไอเทมอ่ะมีมูลค่าต่อได้ นั่นคือในมุมที่ผมคิดนะ อ่า เช่นแบบ เนี่ย เรา craft มันได้ใช่ไหม เนี่ย เราอาจจะ craft มันได้เรื่อยๆ แต่ว่าของพวกเนี้ยมันอาจจะไม่จำกัด มีแบบโผล่มาไม่จำกัดก็จริง แต่ว่าโอกาสจะติดอ่ะมันก็ยากเหมือนเดิม และการที่แบบเราจะทำหินอัปเกรด core crystal อะไรเงี้ย แปลว่าเราก็ต้องใช้เหรียญดิจิตอลที่ผมบอกว่าตอนแรกให้กลายเป็นหินอัปเกรดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เอ้ยหินอัปเกรดให้กลายเป็นเหรียญดิจิตอล ก็กลายเป็นว่าต้องเอาเหรียญดิจิตอลน่ะมาทำการ craft ให้กลายเป็นแบบอัปเกรด core crystal อะไรอย่างงี้ ก็ไม่สามารถเอาไปขายเป็นเหรียญดิจิตอลได้แล้ว กลายเป็นไอเทมในเกมแทน แล้วก็ต้องเอามาละลายทิ้งกับการ craft ของที่ไม่ติดอะไรประมาณนี้ หรืออาจจะติดแต่ก็ไม่ใช่ของสีทอง อะไรประมาณนี้ก็นั่นแหละผมเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ Cabal เป็น เอ็น เอฟ ที ที่รุ่งเรืองได้ เพราะว่าระบบมัน การเผาผลาญมันค่อนข้างเยอะ เอ่อ เพราะว่าปกติตอนนี้เกม เอ็น เอฟ ที อ่ะมันไม่มีความสนุกครับทุกคน เพราะว่าผมเล่นอยู่ใช่ไหม มันยังไม่มีความสนุกพอที่จะทำให้คนอยากเทพ อยากเติมเพื่อที่จะเก่งกล้าเหนือใคร กูจะตบยับให้ทุกคนอย่าไม่ได้ผุดได้เกิด แต่สิ่งที่ทำให้พอจะเห็นก็คือเกม เมียโฟ นะ ซึ่งทุกคนถ้าเล่นเกมออนไลน์ก็น่าจะเคยได้ยิน ที่เล่นเกมออนไลน์มือถือแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อะน่าจะเคยได้ยินอยู่ เมียโฟ อ่ะ เอ็ม ไอ อาร์ แล้วก็เลขสี่อ่ะ คือนั่นก็คือเกมหนึ่งที่ว่าผมมองว่าทำมาได้ดีอยู่ ดีนะระดับหนึ่งเลยอ่ะแบบ แต่ว่ามันเสียอย่างเดียวคือบอทมันเยอะมาก แล้วคือมันแก้ไขอะไรเรื่องบอทจีนไม่ได้เลย อย่าง Cabal ยังมีช่วงหนึ่งที่บอทมันเยอะใช่ไหม แต่ตอนนี้คือแบบเหมือนบอทมันหายไปแล้ว หรือหายไปปะวะ แบบไอ้บอทนินจาพันจอ แล้วก็ใช้โปรอะไรเงี้ย แต่คือเมียโฟมันไม่หายไปสักที ผมก็เลยคิดว่า เนี่ยแหละ ผมอยากให้ Cabal กลายเป็น เอ็น เอฟ ที มากเลย มันคงเป็นเกมที่แบบ เอ้ย แต่ก็ต้องเป็นเซิร์ฟใหม่นะทุกคน แบบเหมือนเป็นรูป เป็น อ่า ยกแบบเดิมมาเลย อาจจะมีการอัปเกรดภาพให้สวยขึ้นก็ได้ แต่ก็คือแบบเหมือนเดิมเป๊ะๆ อยากให้เหมือนเดิมอย่างนี้เลย ถึงแม้มันจะเหมือนเดิม แต่ว่าระบบการเงินภายในเกมอ่ะมันเปลี่ยนไป แต่คนก็ยังเล่น ผมคิดว่าคนก็ยังเล่นเพราะอะไร เพราะความเหมือนเดิมของมันแหละ เหมือน เหมือนเราซื้อของเก่าอ่ะ มันเป็นของคลาสสิกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันไม่สามารถหาอะไรมาแทนได้ ถ้าเกิด Cabal เปลี่ยน เปลี่ยนไปแบบมาลงเป็นรูปแบบอื่นอะไรเงี้ย แล้วไม่เหมือนกับเวอร์ชั่นคอมอ่ะ ผมคิดว่าความคลาสสิกของมันจะหายไป ทำให้คนแบบ ไม่ค่อยอยากเล่นอย่างเหมือนโยกังเงี้ย มันเปิดมาใหม่ มันมีในมือถือก็จริง แต่ว่ามันไม่เคย มันไม่เหมือนในคอมเลย ผมไปลองเล่นแล้ว ผมก็เลยแบบไม่ค่อยอยากเล่นเลย แบบเล่นแป๊บเดียวเลิก แต่ Cabal เนี่ยถือว่าเป็นเกมมือ เกม พี ซี ที่ มือถือที่ผมเล่นนานที่สุดแหละ ปกติมือถือเล่นแป๊บๆก็เบื่อเพราะว่าสุดท้ายมันก็ต้องเติมเพื่อชนะ แต่ว่า Cabal ก็ไม่เติมก็ได้ คุณอาจจะไม่โหดเท่าคนอื่น แต่ว่าคุณก็มี ความสมดุลในแบบที่คุณ เอ่อ เอ้ย คุณสามารถผ่านในระดับที่คุณมีได้ โดยที่มันไม่น่าเบื่อเกินไป เพราะคุณสามารถอัพพลังของคุณได้เรื่อยๆ แค่คุณไม่ตีบวกทิ้ง แค่นั้นแหละ เก็บตังค์ ขยันเก็บตังค์ ไม่ตีบวกเล่น แค่นั้นพอ เพราะว่าผมก็ที่ตัวผมไม่เคยจะโหดเลย ทั้งๆที่ก็น่าจะหาเงินได้เยอะแล้ว ก็เพราะว่าตีบวกนี่แหละ ผมตีบวกเล่นหมดประจำเลย แต่นั่นก็เป็นมุมมอง เอ็น เอฟ ที ของผมเฉยๆนะ ว่าแบบผมอยากให้มันเป็นแบบนั้น เอ้ย ไม่ใช่อยากให้มันมีเป็น เอ็น เอฟ ที เหมือนกัน ผมก็คงจะจากที่กลายเป็นสายปั๊มจอกลายเป็นคนลงทุนจริงๆแหละ เพราะว่า เว้ย พอเป็น เอ็น เอฟ ที อะอะไรก็แบบ เป็นเงินนะทุกคน อะไรก็คือกลายเป็นเงินหมดเลยอะ ทุกอย่างจะแบบแพง แพงได้ในชั่วพริบตาอะไรเงี้ย จอขาวจากปกติสมมุติตอนนี้ ไม่รู้เท่าไหร่นะ อาจจะ ห้าพัน หกพัน ใช่ป่ะ พอเกมกลายเป็น เอ็น เอฟ ที ต่อให้เปิดไปเป็นปีผมคิดว่ามันก็ยังเป็นหมื่นอะ เออ แล้วพอเป็น เอ็น เอฟ ที อะ ถ้าเกิดมันสมดุล ก็อาจจะกลายเป็นระบบที่แบบ อ่า เขาเรียกว่าสกอร่า เขาเรียกกันว่าสกอร่า คือให้คนอื่นเล่นแทน ก็เป็นอาจจะเป็นแบบว่าเจ้าของรหัสอะ อาจจะเติมเงินทุกอย่างเข้าไปได้ แต่ว่าจะมีรหัสล็อก ไม่ให้สามารถขายของอะไรในตัวได้เลย สักนิดเดียว จากขายคือเจ้าของรหัสต้องมาขายเอง ไม่ว่าจะเป็นหินหรืออะไรเงี้ย ผมคิดว่ามันก็คงจะเจ๋งดี มันก็คงจะเจ๋งดี แล้วก็สกอร์ สกอร่าก็มีหน้าที่แค่ลงดันได้อย่างเดียว คือแบบของทุกอย่างแบบเช่นยาเยอะอะไรเงี้ย เอ่อ เจ้าของรหัสต้องมาซื้อเตรียมไว้ให้ ส่วนสกอร่าก็คือมีหน้าที่ในการเล่นลงดันฟาร์มหาของมาให้เจ้าของรหัสแล้วก็ได้ส่วนแบ่งไปประมาณนี้ ผมคิดว่ามันก็คงจะสนุกนะ กลายเป็นแบบว่าคนรวยๆ คนมีตังค์เยอะๆ ก็ต้องมาลงแบบก็อาจจะมาลงทุน เพราะว่า ในเมื่อมีคนเล่นเยอะ มีคนลงทุน มีเกมมีรายได้ เพราะยังไงก็ต้องมีคนเติมพรีเมียม มีคนเติมหยวน มีคนเติมซื้อแฟชั่น ซื้ออะไรเงี้ย เพื่อที่จะ เล่นสนุกจริงๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็แบบพอเป็น เอ็น เอฟ ที ทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีรายได้ ทุกคนก็จะกล้าเติมเงินเข้ามาด้วย กลายเป็นแบบว่าเกมคงจะบูมอีกครั้งหนึ่ง คือตอนที่มันมาเปิดใหม่มันก็บูมในระดับหนึ่งแล้วนะ แต่ก็คือถ้าเกิดมันเป็น เอฟ ที มันก็จะได้เงินอีกรูปแบบหนึ่งจากนักลงทุนนั่นเอง ผมคิดว่ามันน่าจะเจ๋งน่าดูเลย ผมอยากให้สักวันมันมาขนาดเกมเศรษฐีลายยังจะมาแล้วเลยนะ ไอ้ที่เราเคยเล่นกันอ่ะ อย่าเอาเมืองฉันไปอ่ะ นั่นแหละ มันเขายังพยายามเขายังพยายามสร้าง เอ้ย กำลังสร้างอยู่เลย ไม่รู้จะเสร็จในปีนี้หรือเปล่า ก็คือจะสร้างเป็น เอ็น เอฟ ที ซึ่งผมก็รอ Cabal มีวันนั้นเหมือนกัน ผมคิดว่าค่าย ค่ายใหญ่อย่าง Cabal เขาต้องทำได้แน่นอน จำ จำ จำค่าย Cabal จริงๆไม่ได้แล้วว่าคือค่ายอะไร <laughs> ผมคิด ผมก็รอ ผมคิดว่ามันต้องเป็นอะไรที่ work แน่ๆเลย แต่ก็ต้องขอ ขอ ขอให้แบบระบบยังเป็นแบบเนี้ย คือเป็นเหมือนเดิมแบบนี้ก็ได้ แต่ขอแค่ เออ ถูกอัปเกรด เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ เปลี่ยนตัว ตัวดาวน์โหลด เปลี่ยนตัวเกมเลยก็ได้ แต่ทุกอย่างในเกมยังเหมือนเดิม แต่แค่เป็นระบบ เอ่อ การเงิน เอ็น เอฟ ที เข้ามาด้วย เป็นเหรียญดิจิตอลเข้ามา ไอเทมทุกอย่างก็กลายเป็น เอ็น เอฟ ที อะไรเงี้ย สามารถขายบน บน เอ่อ Google ได้ ที่เขาเรียกว่า เอ่อ Market อะ Market เอ็น เอฟ ที อะไรเงี้ย ซึ่งก็จะเสียค่าแก๊สอะไรงี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเพื่อของกากๆอะคนก็จะไม่ไปขาย เพราะว่ามาเสียตังค์ลงทะเบียน พอเสียตังค์ลงทะเบียนคนก็ไม่เอาหรอกไอ้ของถูกๆอะ ก็ไม่ขายอะ อาจจะมีตะ อาจจะมีตลาดแบบในเกมให้ขายของถูกๆอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็แบบมีตลาดที่เป็นดิจิตอลให้ขายเป็นเงินดิจิตอลจริงๆเลย แยกไปเช่นแบบของ ของแพงๆอย่างเช่นแบบขนนกบวกสิบห้าบวกสิบอะไรเงี้ย ค่าลงทะเบียนอาจจะยี่สิบสามสิบบาท สมมติ สมมติ ก็ลงไป แต่อาจจะได้ภาษีถูกกว่าในเกมอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็มีค่าลงทะเบียนมีอะไรงี้ ก็คงจะดีน่าดู ผมคิดว่า ของก็กลายเป็นของมีจำนวนจำกัด เพราะแบบว่าถ้าแบบมีออกมาได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย มันเฟ้อ มันก็ถูกลง แต่พอมีจำนวนจำกัดปุ๊บ ในเมื่อคนเอาไปใช้หมดแล้ว มันก็จะเหลือจำนวนที่แบบยังใช้ต่อได้แค่นิดเดียว ก็อาจจะกลายเป็นว่าแต่ก่อน สมมติ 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 ทุกวันเนี้ย ไอของพวกอาชีเดียมสองรูอะไรพวกเนี้ย มันไม่มีมูลค่าแล้ว มันไม่ มันไม่คุ้มที่จะซื้อปลดมาปลดเพื่อขายต่อ แต่กลายเป็นว่าถ้าเกิดกลายเป็นมีจำนวนจำกัดขึ้นมา มันก็อาจจะคุ้มที่ปลดมาขายต่อในสักวันก็ได้ เออมโนไปงั้นแหละ พูดยานนานอยู่นะ สิบห้า นาทีเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน เกี่ยวกับเรื่อง เอ็น เอฟ ที ผมก็มโนไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ถ้าหากใครอยากมาเล่น Cabal ก็โหลดลิงก์ที่ใต้คลิปมาลองเล่นไว้ก่อนนะ มันสนุกดีนะผมว่า เอ้ยไม่ใช่ผมว่ามันสนุกนะ Cabal อ่ะ ก็ไปมามาลองลองไว้เผื่อวันหนึ่งมันกลายเป็นเกม เอ็น เอฟ ที ขึ้นมาจริงๆ เป็นเกมไฟล์แบบโลกของนักลงทุนเข้ามา คงจะเฟื่องฟูน่าดูเลย โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ